สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วที่พาไปเก็บผักในสวนเนาะจ้าผักที่เก็บมาในสวนสาวเอามาเฮ็ดอิหยังกินก็สิมาเห็นกันในคลิปนี้แหละจ้าสาวสิเฮ็ดแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานกุ้ง พอดีว่าเบื่อหมูแล้วเนาะจ้าอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งหมดที่สาวใส่ในมื้อนี้เนาะเพิ่มเข้ามาคือน้ำปลาเนาะจ้า กุ้งก็ล้างทำความสะอาดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้า อันนี้ก็มีใบมะกรูด มีพริกชี้ฟ้า มีปาปริกา แล้วก็โหระพาที่เก็บมาจากสวนเนาะ จากคลิปที่แล้วทั้งนั้นเลยจ้า ส่วนบักเขือตัวนี้เป็นจากคลิปก่อนเนาะจ้า คลิปที่แล้ว3หน่วยที่เก็บยังเหลืออยู่ เครื่องปรุงก็มาเบิ่งชัดๆ ยี่ห้อที่สาวใส่เนาะ ก็เป็นทั้งที่มาจากเมืองไทยแล้วก็ของที่ซื้ออยู่นี่เนาะจ้า ก็เฮ็ดสูตรง่ายๆตามสไตล์ของสาวเนาะจ้า แล้วแต่ผู้ใดถนัดชอบแบบใดเนาะ สาวใส่กะทิกระป๋องเนาะจ้าพอเอามาให้มันละลายก่อนเนาะ สาวสิบ่ได้เติมน้ำเนาะจ้าสาวสิเฮ็ดแบบขลุกขลิกน้ำข้นๆเนาะจ้ามื้อนี้ ก็ละลายกะทิก่อนแล้วก็ปรุงรสตามชอบจ้ะ ก็ใส่พริกแกงเขียวหวานจ้ะ ก็สิใส่พริกแกงแค่ส่ำนี้เนาะจ้ะเพราะว่าลูกกินนำ บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแรงเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดตามชอบเนาะว่าไผมักแบบใด นี่ก็เป็นสไตล์ของสาวเนาะจ้ะ จะใส่น้ำตาลทรายลงไปตอนนี้เลย ใส่เกลือนิดหน่อย ผงปรุงรสจ้ะ ใส่น้ำมันหอยจ้ะ ก็สิคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ให้เดือดจักคราวเนาะจ้ะ ให้น้ำตาลละลายกับเครื่องปรุงให้มันสุกก่อนเนาะจ้ะ ก็สิเคี่ยวต่อก่อนจักหน่อย ชิมรสว่าขาดหยังเนาะ นี่ก็จะใส่น้ำปลานิดนึง original ไทย ใส่ใบมะกรูดตอนนี้ แล้วก็เหลือไว้นิดนึงเนาะจ้ะ อันนี้เป็นสูตร สาวเนาะกุ้งมันสุกไวสาวสิใส่บักเขือไปก่อนเนาะจ้ะ ใส่กุ้งทีหลัง ปิดฝาไว้บ่หยังดอกจ้ะให้มันสุกไว บ่ซั้นมันสุกช้า ทีนี้ก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งมันสุกไวก็เลยบ่ใส่ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกุ้งมันสิเหนียว เฮ็ดอีกสูตรหนึ่งก็คือ ใส่กุ้งลงไปในน้ำซอส แต่ที่แรกเนาะแต่ว่าตักออกก่อนเนาะจ้ะก่อนใส่ผัก บ่ซั้นกุ้งมันสิดนไปมันสิ เหนียว สิแข็งเนาะจ้ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วกุ้ง น้ำก็ มะเขือก็สุกแล้วกุ้งก็สุกแล้ว ทีนี้ใส่ใบโหระพาลงไป แต่งหน้านะคะ ใส่พริก ขี้หนูใบมะกรูดที่เหลือลงไปเนาะ แค่นี้ก็สุกแล้วจ้าแค่นี้ก็กินได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่เนาะก็เป็นแกงเขียวหวานกุ้งแบบน้ำคลุกคลิก และนี่ก็เป็นหน้าตาของแกงเขียวหวานกุ้งเนาะจ้า ก็ใส่บักเขือใส่ปาปริก้าใส่โหระพาใส่ ใบบักกูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าที่เก็บมาจากสวนเนาะจ้ะ หน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ ว่าสิเฮ็ดบ่เผ็ดก็ออกมาสีสัน <laughs> สีสันน่ากินอยู่เนาะจ้ะ แกงเขียวหวานกุ้งก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ ใส่วัตถุดิบจากสวนหลังบ้าน ที่ปลูกเองเนาะจ้า ก็ประหยัดไปได้หลายเติบ ก็ซื้อแต่กุ้งกับไอ้กะทิเนาะ แล้วก็พริกแกงเขียวหวาน เครื่องปรุงทุกอย่างเฮาก็มีอยู่แล้ว พวกนั้นเนาะ ก็ออกมารสชาติถูกใจถูกปากแล้วเนาะจ้า หน้าตาก็ออกมาก็สวยดีอยู่ กลิ่นก็หอมหอม หอมใบมะกรูด หอมพริกแกงเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้า ก็สิขอโตไปกินก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้า สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แกงเขียวหวานกุ้งแบบข้นๆ เนาะจ้ะ แซ่บ กุ้งเนาะ แกงเขียวหวาน พอดีเบื่อหมูเบื่อเนื้อ กุ้งตัวใหญ่ๆ เผ็ดอยู่เด้อ ว่าบ่เผ็ดนะ